เกือบไปแล้วครับ
ชัชชุอรนะครับ ยัด
ชัดชุ สิบหก สิบเก้า เอาละครับ
เป็นผลงานของชัชชุอร
เราจะต้องบล็อกให้ได้
จรัสพรอยู่ด้าน
สายนั้นไปชิงจันดับ อือหือเสิร์ฟรับดีครับหัวเสา โอ้โห ยังได้ครับลูกห้อยลงมาหน่อยประคองได้ครับ หัวเสา เอาละครับไล่ไม่ทันแล้วดีคุมระยะให้ดีครับ ห่างแล้วให้ห่างเลย โอกาสดีๆตั้งหนึ่งสอง
โอ้โห
สาม เรียบร้อย แม่ดูแล้วนี่เปรูพอตามหลังแล้วก็ตั้งตัวเสิร์ฟดีเลยครับนี่ครับตั้งสวยมากขึ้นหัวเสา เอาละครับนี่ครับเด็กอายุสิบ คล่องกันจริงๆนั่นคือนี่ครับหมายเลขสิบเก้านี่ชัชชุอรมองตัวรับตัวซ้อนตลอด เราไม่มีไม่มีโอกาสได้ตีหนึ่งหนึ่งเลยครับเอา
นี่พรพันธ์ต้อง under กลับหลังนะครับ
เอาละครับลิเบโรเซตเหมือนกัน ขึ้น เรียบร้อยไหมเรียบร้อย นำแบบห่างๆเหมือนกันเลยครับ ตั้งไม่ดีนัก under ใช้ได้ โอ้เหนียวครับล้วงกลับมาได้ไหมไม่ ยังเหนียวครับ ได้เซต ตัวเซตไม่ได้ทำงานแต่ว่าตัวตีดีครับ
นะครับ ตั้งโดยจรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ เป็นแสดง
ฝั่งเซิร์ฟ ตั้งสวย นะครับ ถ้าชี้ที่ปลายธงก็แปลว่าลูกโดนมือสัมผัสเรามีโอกาสแล้วครับ หัวเสา เต็มเต็มแล้ว ดูอีกทีครับหัวเสาขึ้น นี่ครับเสาสิบห้า ต้องบรรยายการแข่งขันด้วยนะครับเรียกชื่อนักกีฬาใครรับใครขึ้นใคร เอาละเนี่ยครับทำคะแนนสูงที่สุดของทีมไทยสิบเจ็ดคะแนน ไม่ถึงก็ง่ายครับไม่ถึงก็ง่ายเอาละครับ ขึ้นเร็วนิดนึงเอาละครับสวยงาม
สุพรรณบุรี
นี่ครับ เด็กอายุสิบห้าตั้งไม่ดีครับ ริเบโรต้องเซตโดนเลยครับ ให้ริเบโรเซตครับอันนั้นแสดงว่าลูกห่างมาก
ครับผม แล้วนี่บอลต่ำด้วยครับ
ดูครับวันนี้ยังเสิร์ฟดีต่อเนื่องโอ้โหลูกนี้น่ากลัว ติดบล็อกไล่ไม่ทันมากครับเป็นบล็อกซะสี่ตีซะสิบสาม สูงสุดถูกเวลาจริงๆตั้งไม่ได้ครับต้อง under หัวเสา เอาละครับเป็นของเรา ใช้ได้เลยครับ อายุแค่สิบห้าปี จรัสพอหัตถยาครับหัวเสา ลูกเล่นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เสียโอกาสเอาละครับกลับมาอีกทีหนึ่งกลับมาอีกทีหนึ่งหัวเสา บอลสุดท้ายไม่ไหวที่มั่นคงมากนะ
ครับผม
ไม่ตื่นเต้นตื่นกลัวเลยครับ แม่ตีเบาตีไม่ถนัดครับโดนไม่โดนเอาแล้วครับ
อ่า
บล็อก แม่บล็อกแล้วปลิ้นลงหมด ดูครับว่าจะอยู่ที่แต้ม เรียบร้อยครับแบบนี้จบที่สิบเจ็ดครับยี่แน่นจริงๆครับยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับชัชชุอรที่ตีประคองเอาแล้วครับ ต้องวิ่ง under ครับ สวนกับตัวตีเลยครับแม่สวยงามมาก
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โห ตั้งลึกไปนิดหนึ่งครับ
โอ้โห
โดนสิครับแบบนี้ ตั้งลึกแล้วเซตมือเลยครับแบบนี้สองสองคนสี่มือ
มา ชัชชุอรครับกับจรัสพรบรรดาศักดิ์
แล้วหยอด ตั้งอีกทีนึงครับลิเบโรพัชราพร เป็นของใครลูกนี้แม่นี่แหละครับได้กำลังใจ แล้วสุดท้ายเลือกตำแหน่งได้ถูกครับโดยรูปร่างโดยเล่นเร็วแม่ตีไม่ได้เข้าไม่ทันเข้าไม่ถึงโอกาสเป็นของเราหัวเสาตีแม่ล้วงกลับมาไหวไหมไม่ไหวครับเอาแล้วครับ ฝีมือด้วยแล้วก็นี่ทัชแล้วก็ลูกเปลี่ยนทางนี่เองครับทำให้เสียจังหวะ ตั้งได้โอเคเลยครับ เข้า บล็อกเต็มมือนะครับแต่ว่าออกข้างจากซิคูบะ ตั้งพอดูได้ครับ ไม่ล้นเอาต้องทำงานดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ตั้งโด่งนี่มีเวลาแล้วนะครับ
ครับบอลสั้นโค้งครับครับมาเป็นผลครับชัชชุอร
ยี่สิบสามแล้ว